อยากเข้ามาทำงานบริษัทที่เป็นบริษัทอินเตอร์แบบนี้เขาต้อง
อืม
อืม
เตรียมตัวยังไงก่อนเพื่อนไหมสมัยที่เรียนอยู่
ครับ
อืมก็คือตั้งใจเรียน <laughs> ตั้งใจเรียนพยายามที่จะแบบว่า equip ตัวเองให้มีของให้มีอะไรที่เราสามารถไป offer เขาได้
อืม
อ่ะเข้าใจตัวเองว่าตัวเองเก่งด้านไหนแล้วไปให้สุดในด้านนั้น
พี่ๆครับปรึกษาค่ะเหนื่อยกับงานพอทนเหนื่อยกับคนนี้ต้องทำยังไงคะ
ครับ
อ่า
ในระดับ Management Trainee ฮะ
เหนื่อยกับงานพอทนเหนื่อยกับคนต้องทำยังไง
ครับ
คิดซะว่าคนเขาเข้ามาเป็น challenge ให้เราใช่
โอเค
อืม
เพิ่งคุยกับลูกน้องวันนี้เลย
เฮ้ย
ทำไมดีทำไมแบบทำไมคนนั้นเขาเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้บอกว่า ถ้าเรื่องนิสัยอ่ะพี่เปลี่ยนให้เขาไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเรื่องงานอ่ะพี่เปลี่ยนให้เขาได้
อืม
เพราะว่าถ้าเรื่องงานพี่เปลี่ยนให้ทุกคนไปในทิศทางเดียวที่พี่ต้องการได้แต่นิสัยถูกสอนมาคนละแบบดังนั้นพี่เปลี่ยนเขาไม่ได้
อืม อืม
ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
อ่ะงั้นแนะนำตัวก่อนเลยครับเชิญน้องเทน
ครับ ครับครับ ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนชื่อเทนเทนนะคะจบเอกภาษาสเปนจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ
อ่า
ตอนนี้ทำงานเป็น
ผม
Management Trainee ที่ L'Oreal
อืม
นี่
นี่
คืองานแรกเลยป่ะอันนี้
ไม่จริงๆงานที่สามได้แล้วมั้งคะ
หูโอ้เร็วเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
งานแรกคืออะไรครับ
นะครับ
งานแรกเป็น Project Coordinator ค่ะที่ Italian Trade Agency
แล้ว
ใช่
ภาษามันช่วยให้เราได้เข้าไปไหม
ช่วยได้เยอะมาก
ใช้ภาษาสเปนเลยใช่ป่ะ
นี่นี่
ไม่ได้ใช้ภาษาสเปน
ภาษาอังกฤษ
อะ
งาน <laughs> อ่ะก็คือจริงๆเรียนภาษาสเปนมาใช่ไหมแต่
เอาเหรอโอเค
จ้ะ
อ่า
งานแรกที่ทำอ่ะทำบริษัทอิตาเลียน
ครับ
ครับ
ก็คือบริษัทเนี้ยเขาเป็นบริษัทที่เขาเหมือนกับว่าเป็นอยู่ใต้ ของสถานทูตอิตาลีนั่นแหละแล้วทีเนี้ย
ครับ
อืม
ก็คือการที่เรามีภาษาสเปนเป็นหลักเนี่ยมันเหมือนกับช่วยให้เรารู้ภาษาอิตาเลียนไปในตัว
เหรอมันลิงก์กันได้เห
อ่าใช่
ใช่ใช่
รอครับ
ใช่ใช่ทั้งภาษาสเปน
เคยได้ยินว่ามันเชื่อมกัน
ลิงก์ในเรื่องอะไรเรื่องตัวอักษรหรือการออกเสียงเหรออ๋อเหรอฮะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้ง grammar ไวยากรณ์การออกเสียงได้บ้างตัวอักษรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆคือมันมีรากมาจากภาษาเดียวกัน
อืมอืม มันจะพอเดาๆได้
ใช
อ่าเออได้ยินเหมือนกันตอนที่เริ่ม
ใช่ใช่
เคยรู้เลย
เลือกสเปนย้อนไปตอนนั้นทำไมถึงเลือกอักษร
อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงเอกสเปนด้วย
ส
โอเค
ตั้งแต่
อืม
เอา
มปลายเลยป้าสเปนอ่ะ
เออไม่ค่ะมปลายเรียนฝรั่งเศส
อืม
อ่าก็คือ
อ้าว อ้าวงง
ใช่เรียนศิลปภาษาฝรั่งเศสที่เลือก
ครับ
อืม
อักษรเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าเป็น passion ที่จริงๆรู้ตัวตั้งแต่ตอนปสองว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก
อ่า
อ่า
นั่งอ่านแบบขายหัวเราะเล่มละ
อ่า
เห็นรูปละเห็นรูป
15 บาทเยอะมากอะไรเงี้ยอ่านการ์ตูนอ่านไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบเรียนเกี่ยว
อ่าอ่าอ่า
อืม
กับภาษาแล้วก็
ครับ
อืม
ชอบเรื่องประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้ก็รู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเป็น
อืม
อืมอืม
passion แต่ว่าก็มีแบบเปลี่ยนใจเอ๊ะหรือจะไปเรียนอย่างอื่นดีเพราะ
ครับ
อืม
ว่าจริงๆก็มีความกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยอักษรเข้าไปแล้วจะทำงานอะไรอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือก passion ของตัวเอง
ครับ
อืม
อืม
แต่มปลายเราเรียนฝรั่งเศสมาทำไมเข้าอักษรไม่ไปทางฝรั่งเศสเลยอะ
เพราะว่าอยากลองเปลี่ยนบ้าง
เร็ว
อ่า
เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบถ้าสมมติเราทำอะไรได้แล้วก็อยากจะลอง explore อย่างอื่นบ้างที่แบบ
อ่า
อ๋
เอ้ยเราแบบ
ครับ
อ
สามารถทำได้ไหมอะไรเงี้ย
แสดงว่าสเปนเพิ่งเริ่มเรียนครั้งแรกก็คือปีหนึ่งเลย
ใช่เริ่มจากศูนย์เลย
เป็นภาษาที่สี่สิ
โห
เป็นภาษาที
ไทย่อังกฤษฝรั่งเศส
ใช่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 
ฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสตอนนี้สื่อสารได้ปะ
อ่า
ได้อ่านเข้าใจ ฟังเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็เคยทำงานกับบริษัทฝรั่งเศสมาแล้วก็แบบสามารถฟังเข้าใจแต่ว่าเรื่องพูดอะไรเงี้ยอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้ใช้นานไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะลืม
โอ้ โอเค
พี่ไม่เข้าใจเพราะว่าพี่เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ประมาณป.3
ไปบ้าง
จนทุกวันเนี้ยพี่ก็ยังสื่อสารนั่นเลยไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นเลยคือพอคนมันชอบภาษาแล้วเนาะบางทีมัน
มันคงจะโอ้โหนี่ฝรั่งเศส
get เร็วมันลิงก์เนาะ
ใช่
ด้วยอ่ะ
ใช่ป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืมคือรู้ตัวเนี่ยปสองเลย
อ่ะ
ใช่ปสองเลย
ว่าชอบโอเค
ค่ะ
แล้วในแง่ของความ เอาไปใช้งานต่อในการทำงานนะภาษาสเปนถือเป็นภาษาที่
อืม อืม
mass ไหมเออ
อืมถามว่า mass ไหมอาจจะไม่ mass ในประเทศไทยขนาดนั้น
ครับ
อืม
อ่ะแต่ว่าถามว่ามีงานทำไหมมีแน่นอนเพราะว่าในเมื่อคุณเรียนภาษาสเปนมามันมีสายที่ไปอยู่แล้วตอนนี้มีเพื่อนที่เป็นนักการทูตอยู่ก็มีมีเพื่อนที่ไปเป็นไกด์ก็มีหรือว่าเป็นครู
อืม อืม อืม
อืม
สอนภาษาสเปนอยู่ก็มีก็
อืม ครับ
อืมอืม
คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้หรือเปล่ามากกว่า
อืม
ไม่แต่เห็นเด็กอินเตอร์สมัยก่อนนะส่วนใหญ่เลือกสเปนเยอะนะ
อ่า
อืม
เออพวกแบบคนที่ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วเขาก็จะไม่จีนก็ไปสเปนเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
อืม
ใช่
แสดงว่าจริงๆทั่วโลกมันก็มีหลายประเทศ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆสเปนเนี่ยเป็นภาษาที่
ที่ใช้กันอยู่
อืม
นอกเหนือจากประเทศไทยอ่ะเขาใช้เป็นอันดับสามของโลก
ครับ ครับ
อ
อ่า
ื
อืม
ใช้มากที่สุดเป็นอันดับสามของโลกเพราะเขามีประเทศทางยุโรปเนอะแล้วก็มีฝั่งละตินอเมริกาด้วย
มอืม อืม
คือเห็นมีเพื่อนรุ่นพี่ที่เรียนเยอะเป็นพวกบาลีสันสกฤตอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่อืม
มีเรียนอันนั้นเยอะแล้วก็จบมาจริงๆเด็กอักษรนะทำงานหลากหลายมากเลยเนาะ
ใช่หลากหลาย
อืม
มาอยู่รายการทีวีก็เยอะ
มาก ใช
อ๋อแก๊ง
เอ่อ
เป็นนักข่าวเป็น
ไฟไลท์นั่นน่ะ
เออมีหลายแก๊งเลยอะเออ
นักข่าวก็มีใช่
อืม
จริง
ใช่
อืม
มันทำได้นอกจากภาษามันได้อีกเยอะเลยเนาะ
ใช่
อืมแสดงว่าถ้าเรา
ใช่ใช่แล้วแต่ที่
ต้องเลือกถ้าเราเลือกได้นะเราไปทำงานบริษัทที่เป็น
อืม
global ใช่ไหมบริษัทต่างประเทศแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
อืม
เงินเดือน rate มันก็จะสูงหน่อย
สูงสูง
แล้วเราต้องทำยังไงเราถึงเข้าไปได้เขา require อะไรบ้าง
อืมหลักๆการที่เราจะเข้าไปทำงานบริษัท global ได้เนี่ยอย่างแรกเลยภาษาอังกฤษ
ครับ
ภาษาอังกฤษต้องได้แน่นอนไม่ว่าจะทำงานบริษัท global
โอเค
พื้นฐาน
ที่ไหนใช่มันต้องเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็หลักๆก็คือ
อืม
เรามีของอะไรท
อืม
ี่เราจะไป offer ให้เขาขึ้นอยู่กับสายงานเลยสมมติเราไปทำงานต่อ marketing
อืม
เรามีอะไรที่เราจะไป offer ให้เขาอย่างเทนไม่ได้เรียน
อืม
marketing มาเลย
ครับ
เออ
ใช่แปลกมากก็คือไม่เคยเรียน
แล้วทำไงอ่ะ
marketing มาก่อนเลยหลังจากที่ได้งานแรกก็คือไม่เคยเรียนมาก่อนเลย
ใช่
แต่ว่าเรามีของที่เรา
เออ
offer ให้เขาว่าเรามีเรื่องของภาษา
อืม
เราพูดภาษาอังกฤษได้สเปนได้ฝรั่งเศสได้ได้หลายภาษาแล้วเราก็มีcreativity
อืม อืมอืม ครับ
อืม
attitude อะไรที่เขาต้องการที่เขามองหาอยู่อืม
อืม ก็ได้งานเหมือนกัน
ก็ได้งานเหมือนกัน
แต่ก็อยู่ในแวดวง marketing
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนไปสมัครงานครั้งแรกอ่ะเราไปแบบที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
ใช่
แล้วก็เรียนไม่ตรงสายด้วย
ใช่
ที่มีทั้งหมดคือหนูยื่นอะไร port เหรอ
ไม่
ไม่มี port อีกต่างหาก
ก็คือจริงๆอ่ะตอนที่สมัครงาน ที่สมัครเองจริงๆแบบจริงๆเลย
ครับ
เออ
คือ apply เองจริงๆคืองานที่ที่สอง
อ่ะฮะ
อ่ะอันนี้เป็นบริษัทของฝรั่งเศสเขาชื่อ Expression Parfum เนอะ
อุ้ย
ใช่
โอ้โหอะไรอะไรอะไรปัดช่องนะ
โลลาปีปอง โอเลตบิยอง
เหมือนเพลงไง
แล้ว
อืม
ครับ
คือตอนที่ apply ไปก็คือapply ผ่านแบบแอปธรรมดาทั่วไปนี่แหละ JobDB อะไร
อืม
อืม
ก็ว่าไป
อืม
แล้วทีเนี้ยตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะว่าเป็นงาน marketing
อืม
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาให้เขียนในว่าเราแบบเราให้อธิบายตัวเองว่าเป็นยังไงแล้วก็บอกเขาไปว่าเราเรียนฝรั่งเศสมาอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม ครับ
อืม
แล้วอย่างที่สองคือเราบอกเขาไปว่าเราเคยเรียนเกี่ยวกับน้ำหอมมา ซึ่งตรงเนี้ยแปลกมากเพราะว่าการ
ไปเรียนยังไงน้ำหอม
เรียนตอนไหน
ใช่ตอนนั้นน่ะก็คือท้าความไปตอนมหาลัยเรียน
ครับ
อืม
วิชา Gen 1ของจุฬาเนอะชื่อ Y Education
อืม
อ่ะซึ่งตอนที่เรียนตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ใช้
อือฮึ
แค่เรียนเพราะอยากเรียน
อืม
passion ใช่เรียนสนุกสนุกแล้วคือในวิชานั้นนะเขาสอนเรื่องน้ำหอม
เรียนสนุกสนุกนะ ครับ
ที่ตอนเรียนก็รู้สึกว่าจะได้ใช้เหรอวะ
อ๋อเหรอ
แล้วบริษัทนี้มันเกี่ยวกับน้ำหอมไหม
อืม
ใช่ใช่แล้วคือ
อ๋อ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วอ่ะเราได้ทำในสิ่งที่เราเรียนมา
สัง
โอ
นึกออกปะ
งั้น
เค
ใช่มันเป็นพอยที่แบบเอ้ยตอนที่เราเรียนเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะได้ทำหรือว่าเราจะใช้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ช่วยเราได้จริงๆในการหา
ครับ
โดยที่ไม่มีประสบการณ์
งาน
marketing ด้วยแล้วต้องไปตั้งต้นไปเริ่มทำความเข้าใจกับคำว่า
ใช่
marketing หนักไหม
หนักอยู่
อืม
<laughs> หนักอยู่ก็คือใช้วิธีการอ่านเอง
ครับ
อ่านเองหาความรู้เองอะไรเงี้ยใช่ต้องขยันหน่อยอืม
ก็ต้องขยันหน่อย แล้วงานที่สามล่ะครับ
อันที่สามก็คืองานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ Management Trainee ที่ L'Oreal
อันนี้เป็นอ๋อก็ยังไม่ได้ใช้สเปนสิอย่างนี้
ก็ยังไม่ได้ใช้ขนาดนั้น
ก็ยังไม่ได้ใช้
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
อืม
ใช่
Management Trainee เทียบกับที่ที่สอง
อืม
ที่เป็น Marketing
อืม อืม
เออ มันคำว่า trainee คนจะคิดว่ามันคือแบบฝึกงานมันดู
ฝึกงานปะ
อืม
ย้อนหลังไหมเออเราทำงานประจำมาเราต้องมาฝึกงาน Management ใหม่อะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืมจริงๆ Management Trainee อันเนี้ยมันเหมือนเป็นมันไม่ใช่ trainee ขนาดนั้นมันเป็น fast track มากกว่าในการที่เราจะไปเป็น
ครับ
manager ในอนาคต
อืม
อย่างบางคนเขาอาจจะแบบเข้าไปทำงานตำแหน่งหนึ่งเขาต้องใช้เวลาประมาณ3ปีในการที่จะขึ้นไต่ขึ้นไปเป็น
อ่า
ครับ
manager แต่ว่า Management Trainee คือโปรแกรมที่เขาเป็นเหมือนกับว่าให้คุณได้ลองทำงานจริงในฐานะ
อืม
manager หรืออาจจะไม่ได้มีตำแหน่ง manager แต่ว่าคุณได้ทำงานทุกอย่าง
อืม
ครับ
เองจริงๆใช่มันเป็นโปรแกรมประมาณ
ครับ
fast track ไม่ใช่ trainee แบบปกติอืม
อ่า
อืมอืม
ซึ่งเราไปบริษัทใหญ่ๆมาเนี่ยที่ไปทำใต้โต๊ะทำงานเนี่ยก็จะมีเนี่ยแผนกเนี้ย
อืม
Management Trainee เนี่ยอยู่
ใช่ใช่
ใช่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 
แทบจะทุกบริษัท นะก็สำหรับคนที่อยากเป็นแบบสายงานแบบ Management ทั้งหลายก็จะมาเลือกอยู่แผนกนี้
อืม
ใช่
อืม
มันเหมือนไปเร็ว
ใช่ไปเร็ว
อืม
โตเร็วโตเร็ว
ได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
แล้วยี่คนไม่แห่มาอยู่แผนกนี้กันหมดเหรอวะในความเป็นจริงอะนะไม่รู้นะ
ก็ควรจะบ้างไม่ถือว่า
เราก็อยากเป็นเจ้าคนนายคนเราก็มาอยู่
อืมอืมอืม
ก็ถูก
Management Trainee
อืมอืม
มันดูไม่ต้องใช้เวลานานในการแบบ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องไปแวะทางอื่นแต่เชื่อว่าก็มีคนที่ถนัดจะทำงานแบบหน้างาน
เติบโตอ่ะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
แบบที่ไม่ได้มองถึง
อืม
Management เท่าไหร่
อืม
ใน
ก็จริงว่ะ
ใช่ใช่
ช่วงแรกอะไรเงี้ยนะณตอนนี้6เดือนที่ผ่านมาของ Management Trainee เราไปเขาให้เราทำอะไรบ้างอะ
อ๋อตอนนี้เป็นงาน part ของ Product กับ Social ค่ะ
ยัง
อืม
งานก็คือเราจะเป็นได้คุม
ไงอะ
Product คืออันนี้บอกแบรนด์ที่ทำอยู่ได้ไหม
ได้สิ
ได้ได้
อ่ะ Kiehl's อาจจะเคย
ได้หมดนะ
อ๋อ
เคียว
รู้จักกันใช่ Kiehl แล้วก็
คิวโอเคอ่าอ่าอ่า
ครับ
apostrophe S อ่ะ Kiehl's ก็คือเขาเป็นหนึ่งในแบรนด์ของ
ครับ
L'Oreal แหละ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็ให้เราไปคุม Product ได้คุมแฟรนไชส์หนึ่งไปเลยคือตัวกันแดด
อืม
อืม
ใช่เราก็ได้ไปแบบว่าคิดแคมเปญในการที่จะ repush product ตัวนี้ว่าเราจะสื่อสาร
ครับ
product ตัวนี้ออกไปยังไง
อืม
ประมาณนั้นใช่
ได้มันคืองานจริงหรือว่ามันเป็นแค่โปรเจกต์ที่ทำให้เราทด
เป็นงานจริงเป็นงานจริง
เหรอ
ใช้จริงทุกอย่าง
เลยใช่ใช้จริงทุกอย่างใช้จริงก็คือเขาให้เราได้ทำงานจริงๆเลยอืม
แล้วการเป็น management แปลว่าเราต้องมีทีมหรือมีลูกน้องไหมหรือว่าเราทำงานคนเดียว
มีทีมค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีลูกน้องขนาดนั้นแต่ว่ามีทีมที่เป็นพี่ๆ
อืม
manager ที่เขาจะคอยช่วยสอนเราว่าเอ้ยงานนี้เจออันนี้ต้องทำยังไงทำนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมอืม
แต่ทำงานคนเดียว
เออใช่ใช่เขาก็คือปล่อยให้ทำเลยแล้วเขาเป็นเหมือนประมาณที่
โ
เราไม่มี
ปรึกษา
ห
under ไม่มี under เรา
ไม่มีไม่มีก็คือได้ทำคนเดียวทั้งหมดเลย
ไม่มีเท่ากันด้วยไม่มีเพื่อนด้วย
มีเป็นแบบ Marketing Co ช่วยสองคนอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็เป็นเหมือนกับของทีมนั่นแหละถ้าสมมติเรามีอะไรก็ไปบอกเขาได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็
ครับ
โอ้โ
คือพี่เขาให้เราไป
อืม
ห
ทำเองเลย
คือในตำแหน่งเราสามารถ ตัดสินใจในการแก้ปัญหาได้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็
อืม
ตัดสินใจได้หมด
สามารถขอคำปรึกษาจากพี่ๆได้นะคะว่าถ้าสมมติเราแก้ปัญหานี้แล้วมันจะดีหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้
อืม อืม ช่วงท้ายนี้ถ้าคนอยากเรียนภาษาสเปน
ครับ อืม
แนะนำว่าเขาเริ่มยังไงดีแล้วเขาต้องเก่งภาษาอังกฤษไหม
ครับ
อืมเก่งภาษาอังกฤษไหมจริงๆอาจจะไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากก็ได้
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วภาษาสเปนสามารถช่วยเรื่องของภาษาอังกฤษได้เหมือนกันนะเพราะว่าด้วยไวยากรณ์อะไรมันทำให้เราสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้มากขึ้นและถ้าสมมติอยากเริ่มตรงไหนเริ่มกระดกลิ้นก่อนเลยอย่างแรกแบบนี้ก่อนเลยอย่าง
อืม
อ่า
แรกใช่
อ่ารอเรือ
รอเรือรอเรือ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
เออลูกกูได้รอเรือ
เหรอ
ใช่เพราะว่ารอเรือเนี่ยคือเป็นเหมือนกับ
ลูกกูยังดกลิ้นไม่ได้เลย
เออภาษาสเปนนั่น
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ใช่มันเป็นเหมือน
อ่า
base ของภาษาสเปนเลยในการที่จะออกเสียงเนอะแล้วก็อาจจะ
อืม
เกียโร
ใช่ quiero perro อะไรประมาณ
เกียโร
อืมอืม
นี้ ใช่
ไม่เข้าใจความหมายหรอก <laughs> จำเข้ามาครับ
โอเคไม่เป็นไร ใช่ใช่ก็คือเหมือนเป็นพื้นฐานนั่นแหละแล้วก็อาจจะเริ่มในการแบบว่า ฟังเพลงดูหนัง
อืม
อื
หรือว่าเริ่มแบบ
ครับ
take course เล็กๆก็ได้อะไร
ม
อื
เงี้ยค่ะ
อืม
ม
อืม
ผมรักคุณ
ไอ้อัมเกรอัมกรืออัมเกอัมกรือตอนเนี้ยที่มันดังๆอยู่ใน
คืออะไรวะกำลัง
อ๋อใช่ใช่ใช่
TikTok อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออใช่ดาเมงเก
ใช่ไหม อัมกรือเดมเกดำกรือ
อังกฤ
ผมรักคุณภาษาสเปนว่าอะไรฮะ
อุ้ย
Te quiero
อืม
te amo
อืม
Si quiero te amo.
ไอ้พาโบพาโบ
เชียร์โม
พาโบเล่นใหญ่เลย
อ๋อคนก็ภาษาที่อยู่ แล้ว
Te amo.
เออเจ๋ง
ได้ได้ได้
แล้วถ้าคนที่เรียนภาษาที่สามอยู่นะภาษาสเปนหรือว่าคนที่เรียนด้านภาษามาเด็กอักษรทั่วไปอยากเข้ามาทำงานบริษัทที่เป็นบริษัทอินเตอร์แบบนี้
ครับ อืม
เขาต้องเตรียมตัวยังไง
อืม
ครับ
ก่อนเพื่อนไหมสมัยที่เรียนอยู่
อืมก็คือตั้งใจเรียน <laughs> ตั้งใจเรียนพยายามที่จะแบบว่า equip ตัวเองให้มีของให้มีอะไรที่เราสามารถไป offer เขาได้
อืม
อะเข้าใจตัวเองว่าตัวเองเก่งด้านไหนแล้วไปให้สุดในด้านนั้น
ครับ
อ่า
อ่าใช่
หนูยื่นเกรดไหม
อะไรนะคะ
เกรด
ต้องยื่นเกรดไหม
ยื่น
เขาขอดูไหมเขาขอดู
เขาขอดู
ก็ยังสำคัญ
หนูจบเท่าไหร่ฮะ
ใช่ใช่ เออหมายถึงว่าดูเหรอ
เกรดตอนเรียนอ่ะ
3.8ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
เกียรตินิยม 17จากพันๆคนไง
Management Trainee แหละ เนี่ยทุกอย่างมันประกอบกันให้ได้มาเป็น
อื
Management Trainee ละ
ม
ใช่
มั้ง
และนี่ก็ไปเรียนวิชาข้างนอกอย่างน้ำหงน้ำหอมชอบเลยเรียนไปก่อนวันหนึ่งมันอาจจะ
อ๋อใช่เรียนจิตวิทยามาด้วยนะ
โอ้ครบ
หลายอย่างจังวะ
สิ่งเหล่านี้อยู่ใน portfolio ถูกไหมเขียนอยู่ว่าเรา
ใช่ใช่ค่ะก็อยู่ในเรซูเม่นั่นแหละ
อ่าใช่เลยซูเม่พี่ๆครับปรึกษาค่ะ
ก็ให้เขารู้ว่าเรามีของอะไรเนี่ย
ครับ
เหนื่อยกับงานพอทนเหนื่อยกับคนนี้ต้องทำยังไงคะอ่ะ
อ่า
ในระดับ Management Trainee ฮะ
เหนื่อยกับงานพอทนเหนื่อยกับคนต้องทำยังไง
ครับ
คิดซะว่าคนเขาเข้ามาเป็น challenge ให้เรา
อืม
อืม
อ่า
อืมอืม
คนที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ชอบเขาหรือเราจะชอบเขาเพราะว่าสิ่งเนี้ยเราสามารถปรับได้ด้วย
ครับ
mindset ของตัวเองอืมใช่
อืมฮึอืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราในชีวิตเนี่ยเขามาจาก background ที่ต่างกัน
อืม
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 อ่ะเขาถูก shape มาต่างกัน
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมีความรู้สึกกับเขาแบบนี้เราจะชอบเขาไม่ชอบเขาเพราะเขามี background ที่ต่างจากเราเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเขาตรงนี้
โอ้
อืม
อืม
อันนี้เรื่องจริง
โอเค
ใช่
อืม
เพิ่งคุยกับลูกน้องวันนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
วันนี้เลย
คุณอยู่ไม่ถูกกระถางเนี่ย
ใช่เขาไม่เขาบอกว่าทำไมดีทำไมแบบทำไมคนนั้นเขาเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้บอกว่าถ้าเรื่องนิสัยอ่ะพี่เปลี่ยนให้เขาไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเรื่องงานอ่ะพี่เปลี่ยนให้เขาได้
อืม
เพราะว่าถ้าเรื่องงานพี่เปลี่ยนให้ทุกคนไปในทิศทางเดียวที่พี่ต้องการได้แต่นิสัยถูกสอนมาคนละแบบดังนั้นพี่เปลี่ยนเขาไม่ได้
อืม อืม
ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
แต่ต้องมีเป้าหมาย
ผมมันช่วยไม่ได้แล้ว
ใช
ใช่
เดียวกัน
่
ดีดีดีมาก
ใช่
เห็นด้วย
ดีมากโอ้โหวันนี้ได้แต่
ครับ
นี่
สาระความรู้ปิดสวยมาก
ปิดรายการ
คุณนิ
ปิดสวยมาก
นมาดีคุณนินมาดีไป
ขมวดเขาเรียกขมวด
เอาวันนี้ขอบคุณเทนเทนก่อนนะครับขอบคุณมากเท
ขอบคุณเทนครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นเทน
เทนครับขอบคุณเทนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาษาที่น่าสนใจนะสำหรับสเปน
อืม อักษรก็ยังเป็นคณะที่น่าสนใจอยู่
อักษร
ใช่ค่ะ
ใช่สุดท้ายอักษรหางานง่ายกว่าที่เราคิด
ได้ทุกดี
ง่าย
เยอะเลย
หมดเลยเนี่ยเงินเดือนดี
อืม
เงินเดือนดีด้วย
หมดเลย
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร